ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง xck อารอนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เวล สิบห้า แล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะมารีวิวของนะครับ ซึ่งผมอันนี้คือผมเพิ่งเห็นนะ ผมไม่รู้นะมันเพิ่มเพิ่มมาอันยัง นี่นะทุกคนนะผมปรับ damage เป็นแบบ อ่อนแล้วเพราะปกติผมชอบเล่น damage พวก damage แรงๆนะทุกคน แต่อันนี้คือแบบ damage เบาผมว่าน่าจะไม่ค่อยถนัดมือผมนะครับ ซึ่งมันก็มีโหมดอยู่นะ แต่โหมดอะผมโหมดจะมารีวิวในคลิปหน้านะครับ โหมดไรคลิปไปเลยไหม <laughs> นี่ครับ โอ้ไอให้มันสุ่มนะครับ แล้วก็เจอกับอาวุธของเอ้ยจะกด ไออาวุธแรกขออนุญาตเอาเป็น ไอปัจแจนะครับ แบบนี้ผมสร้างมาเล่นๆคือ skill มันเป็นการ อะไรวะเนี่ย สร้างป้อม แค่นี้เนี่ยนะ สร้างป้อมแค่เนี้ย เอาทุกคนรู้ไหมมันเวลสิบสามหรือสิบสี่นี่แหละ ไอ้ประแจอะแล้วมาอีกอย่างคือมันราคาห้าร้อย มันสมกับราคาปะเนี่ย ฮะ ยิงไป เฮ้ย มันพังได้ด้วยยิงยิง damage ก็ก็ไม่ค่อยแรงนะ เดี๋ยวถ้าผมว่าปรับ damage นี้น่าจะแรงดู น่าดูนะครับ นี่ตีเลยตีเลย เฮ้ย เมื่อกี้แป๊บเดียวมันพังเลยนะ คือเลือดมันมีน้อยนะครับ นี่คือข้อเสียของมัน แต่ก็ยิงได้อยู่ ใช่ ยิงได้ นั่น พังอีกแล้ว แต่ก็พอที่จะยิงได้อยู่นะทุกคนนะ ตายแล้ว ผมไม่ค่อยถนัดไงทุกคน ปรับ damage อะ มัน damage น้อย นี่นะครับ เราเอาเป็นโล่ ไม่ใช่ ไม่รู้สิโล่หรือเปล่านะ เหมือนแบบบอลเด้งอะ เอาไปเลย skill สีม่วง หยุดเหรอ skill สีเขียวจะเป็นการเด้งนะทุกคน ส่วน skill สีแดงจะเป็นการดึงแล้วก็ยืดครับ ส่วน skill สีเขียวชามันเด้ง สีม่วงสีม่วงออกมาหน่อย สีม่วงสีม่วงทำไมมันออกมาแต่สีเขียว ไอ้นี่ก็เล่นแต่บอดเนาะ นี่ไง อ๋อ คือสีม่วงคือมันจะดันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ พอโดนอะไรหยุดมันก็หยุดเลย ผมว่ามันไม่ค่อยโกงนะ สู้กับพวกแบบ sniper แจกฟรีอย่างนี้ไม่ได้เลยนะทุกคนนะ ไอ้แจกฟรีนี่ผมว่ายังโกงกว่ามันอยู่นะ แต่ผมชนะ ผมยิงอะ เอ้ยไม่โดนว่ะ ยิง คือเกมนี้นะ เราเคยเล่นกันไปครั้งหนึ่งนะครับ ไอตอนผม <laughs> เล่นเกมฮาโลวีนกันครับ <laughs> ผมไม่รู้นะว่าทำไมผมตั้งชื่อคลิปอย่างนั้น ไม่รู้สิ นี่ครับ ไอเทมนี้ก็ไอเทมใหม่เหมือนกันนะทุกคนนะ สบู่ซึ่งมันจะได้จากการที่เรา on on เกมอะทุกคน ประมาณนั้นคือแบบ on เกมครบห้าวัน หรือเราจะดูโฆษณาเอาได้เลยนะทุกคนเนาะ นี่ซึ่งเราจะเลือกให้เราไปแจส่วนเราก็จะเอาสบู่นะทุกคน เอาสบู่ เพราะว่าสบู่มันโกงอยู่นะทุกคนนะ สีแดงจะเป็นการปล่อยฟองสบู่ไปนะทุกคนนะ แล้วก็จะลื่น ส่วนสีเขียวคือป้องกัน damage ได้นิดนึง แล้วมันก็จะลอย สีม่วงก็คือคล้ายๆดาวกระจายอะทุกคนรู้จักปะ นี่ทุกคนมันลื่น อะไรอีกอะไรอีกสีแดง สีแดงนี่มันเหยียบได้นะทุกคนนะ มันเหยียบได้นะ สีม่วงก็จะเป็นการ warp warp พุ่งทะลุ สีเขียวมันส่งให้เพื่อนได้ด้วยนะทุกคน หรือไม่ก็ bot มันส่งให้ได้นะทุกคนนะ อืม เราจะ มันก็ไม่มีของอะไรเพิ่มมาอีกแล้วนะทุกคนนะ มันมีแค่เนี้ย ผมเล่นอันนี้แล้วกัน แล้วก็เจอกับประแจ เออ ไม่ดีกว่าสบู่ ทุกคนดูดิ โคตรแตกต่างกันอะ อันนี้คือผมโยนใช่ไหม สบู่มันคือแบบมันโกงจัดเลยอะ โอ้ย หมุนติ้ว หมุนติ้ว หมุนหมุนหมุน สีม่วงนี่คือแบบ อ่อนมาก ต้องหวังพึ่งสีแดงอย่างเดียวเลยอะ เพราะสีแดงมันน่าจะ damage แรงสุดละ ตาย จบ โอเคนะทุกคน เนี่ยของคือแบบทุกอย่างต้องใช้โฆษณายกเว้นไอ้ห้าร้อยสามมันด้านหลังนะทุกคนนะ ผมว่าก็เท่อยู่มั้ง เออ แล้วมันก็มีมินิเกมใหม่ด้วยนะคนเนี่ย บูทไฟเตอร์ แล้วก็อันนี้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้นะครับ ก็รีวิว นี่ก็ปรับโหมดได้ตามปกติ เลื่อน มีแค่นี้แหละ อืม นี่นะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน นี่สู้ครั้งสุดท้ายนะทุกคน คือ ให้ไพ่มันเล่นง่ายนะทุกคนนะ เนี่ยทุกคนดูดิ มันสู้ไพ่ไม่ได้เลย ไพ่น่าจะแจกฟรีมั้ง ไอ้พวกห้าร้อยเนี่ย เนี่ยแค่คุณสแปมโดน หรือไม่ก็ปืน sniper อะคือมันจะยิง มันจะยิงใส่เฉยๆอะ ถ้าถ้ายิงโดนคือ cooldown มันจะหายไปอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย